เจริญในธรรมค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เวลาธรรม เวลานี้คือเวลาที่เราจะมาพักกาย พักใจ และร่วมกันไตร่ตรองในธรรม เพื่อนำความสงบกลับคืนสู่จิตใจของเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่า ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ เป็นสัจธรรมที่เราทุกคนต่างเคยได้ประสบพบเจอกับตัวเองมาแล้วทั้งสิ้น แต่ความทุกข์ที่เกิดจากความรักที่รุนแรงและกัดกร่อนใจเราได้มากที่สุด ก็มักจะเกิดขึ้นจากคนที่เรารักที่สุด และในสถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือบ้านของเรานั่นเองค่ะ ในบ้านที่ควรจะเปี่ยมไปด้วยเมตตา หลายครั้งกลับมีความเงียบที่เยือกเย็นเข้ามาปกคลุม เป็นความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากการปะทะกันของทิฏฐิ ซึ่งก็คือความเห็นที่ต่างฝ่ายต่างก็ยึดมั่นถือมั่น ว่าความคิดของตนนั้นถูกต้องที่สุด เป็นความเงียบที่เกิดจากการแบกรับอัตตา หรือก็คือตัวตนที่หนักอึ้งของเราไว้ จนไม่สามารถจะลดลงให้แก่กันได้ ทิ้งไว้เพียงรอยร้าวบนกำแพงของหัวใจ ที่ค่อยๆกว้างขึ้น หนาขึ้นทีละน้อย จนวันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เรากำลังอยู่กับคนแปลกหน้าในบ้านของเราเองค่ะ ปรากฏการณ์นี้คือสงครามเย็นระหว่างวัย ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ก็มีเกิดขึ้นในแทบทุกครอบครัว เป็นธรรมะ เป็นบทเรียนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด และเป็นธรรมะที่ท้าทายหัวใจของเรามากที่สุดเช่นกันค่ะ ดังนั้นในวันนี้ ดิฉันอยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน มาใช้เวลาธรรมในเวลานี้ เพื่อส่องไฟแห่งปัญญา เข้าไปในมุมที่มืดที่สุดของบ้าน เพื่อทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของรอยร้าวเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุด เพื่อค้นหาหนทางที่จะเปลี่ยนกำแพงที่มองไม่เห็นนี้ ให้กลับกลายเป็นสะพานแห่งความรักและความเข้าใจ ด้วยหัวใจที่ได้ฝึกฝนแล้วด้วยธรรมะขององค์พระบรมศาสดา ธรรมะของพระพุทธองค์นั้นเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ว่าโลกจะหมุนไปเร็วเพียงใด ไม่ว่าช่องว่างระหว่างวัยจะห่างกันมากแค่ไหน ธรรมะเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเครื่องแก้ทุกข์ที่ทรงพลังที่สุดเสมอค่ะ ขอเชิญทุกท่าน เตรียมกาย เตรียมใจ เพื่อเดินทางเข้าสู่การไตร่ตรองนี้ไปด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ ด้วยการส่องไฟแห่งปัญญา เข้าไปในมุมมองของคนที่เป็นลูกกันก่อนนะคะ คนในวัยทำงาน วัยกลางคน วัยที่เป็นดั่งเสาหลักของบ้าน ที่ต้องแบกกิ่งก้านสาขาไว้มากมาย ทั้งงานที่ต้องรับผิดชอบ ทั้งครอบครัวของตนเองที่ต้องดูแล และในขณะเดียวกัน ก็ยังต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มเข้าสู่วัยชรา ความกดดันจากนอกบ้านก็หนักหนาพอแล้ว แต่พอกลับมาถึงบ้าน ที่ที่ควรจะเป็นที่พักใจ กลับต้องมาเผชิญหน้ากับคำพูด ที่บางครั้งก็บั่นทอนจิตใจซะเหลือเกิน ทำไมกลับบ้านดึกแบบนี้ งานมันจะอะไรนักหนา อายุเท่าไหร่แล้ว เมื่อไหร่จะเก็บเงินซื้อบ้านเป็นของตัวเองสักที ดูซิ ลูกบ้านโน้นเขาได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วเราล่ะ แต่งตัวแบบนี้ได้ยังไง ไม่อายคนอื่นเขาหรอ คำพูดเหล่านี้ แม้เราจะพยายามทำความเข้าใจ ว่ามาจากความห่วงใย แต่มันช่างหนักและเหนื่อยใจเหลือเกินนะคะ ความอึดอัดเหมือนถูกปฏิบัติว่าเรายังเป็นเด็ก ความน้อยใจที่ท่านไม่เคยเข้าใจเลยว่า โลกของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อต้องเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตใจของเราก็ย่อมเกิดความขุ่นมัว เกิดโทสะ หรือความโกรธขึ้นเป็นธรรมดา ความโกรธนี้ก็เปรียบเหมือนไฟ ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมเผาไหม้ใจของเราให้เร่าร้อนเป็นคนแรก แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะไม่จุดไฟเผาใจตัวเอง เมื่อมีคำพูดที่ไม่น่าพอใจมาเป็นเชื้อไฟ ธรรมะข้อแรกที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้ เพื่อเป็นเหมือนน้ำสำหรับดับไฟในใจ และเป็นเกราะคุ้มกันใจของเรา ก็คือขันติค่ะ หลายท่านพอได้ยินคำว่าขันติ ก็จะนึกถึงแค่การอดทน การอดกลั้น เหมือนการกัดฟัน กำหมัดแน่น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ซึ่งการอดทนแบบนั้น แม้จะดูเหมือนสงบ แต่ภายในใจนั้นยังคงร้อนรุ่ม รอวันที่จะระเบิดออกมา แต่ในทางธรรมแล้ว ขันตินั้นลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ ขันติที่แท้จริงไม่ใช่การอดทนด้วยความขุ่นเคือง แต่คือความอดทนที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นปัญญาที่ทำให้เราสามารถมองทะลุเปลือกนอกของคำพูดที่แข็งกระด้างได้ เข้าไปเห็นถึงแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ นั่นคือความรักและความห่วงใยของพ่อแม่นั่นเองค่ะ ท่านไม่ได้อยากจะทำร้ายเราหรอกค่ะ แต่ท่านกำลังแสดงความรักในภาษาเดียวที่ท่านรู้จัก เป็นภาษาที่อาจจะล้าสมัยไปแล้วสำหรับเรา แต่สำหรับท่านมันคือภาษาแห่งความปรารถนาดีอย่างสุดหัวใจ การฝึกขันติคือการฝึกมองให้เห็นความจริงข้อนี้ เมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่ชอบใจ แทนที่จะปล่อยให้ใจเราพุ่งออกไปโกรธ ให้เรามีสติ คือความระลึกรู้ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจของเราก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วใช้ปัญญาบอกกับตัวเองในใจว่า นี่คือภาษาความรักของท่าน ท่านกำลังเป็นห่วงเราอยู่ เมื่อเรามองเห็นแบบนี้ได้บ่อยๆ ใจของเราจะเริ่มมีภูมิต้านทาน คำพูดที่เคยเป็นเหมือนหอกแหลม ก็จะกลายเป็นเพียงลมที่พัดผ่านไป เราจะไม่เจ็บ เพราะเราเข้าใจในที่มาของมัน
ทีนี้เราลองมามองจากอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะคะ มุมมองของคนที่เป็นพ่อแม่ ผู้ที่เคยเป็นดั่งต้นไทรใหญ่ ให้ร่มเงาแก่ทุกคนในบ้าน ผู้ที่เคยมั่นใจว่าประสบการณ์ของตนนั้นถูกต้องเสมอ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกที่เคยรู้จักก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ลูกที่เคยอยู่ในโอวาท ตอนนี้กลับมีโลกของตัวเอง มีความคิดของตัวเอง คำพูดที่เคยศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้กลับไร้น้ำหนัก ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่คำสอนของเราถูกมองข้าม ความรู้สึกเหงาที่ลูกๆไม่มีเวลาให้เหมือนเคย ความรู้สึกกังวลว่าลูกจะให้ชีวิตผิดพลาดในโลกที่เราไม่เข้าใจ ความรู้สึกเหล่านี้มันบีบคั้นหัวใจคนแก่ และบางครั้งมันก็ระเบิดออกมาเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความไม่ได้ดั่งใจ ทำไมไม่ทำแบบที่แม่บอก บอกแล้วไม่เคยเชื่อ พ่ออาบน้ำร้อนมาก่อน รู้ดีกว่าแกน่ะ ถ้าทำแบบนี้ระวังจะเสียใจทีหลัง เราพูดออกไป เพราะรัก เพราะเป็นห่วง แต่ผลที่ได้กลับเป็นความเงียบ หรือการโต้เถียง ยิ่งทำให้ช่องว่างระหว่างเรากับลูก ห่างออกไปทุกที สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ธรรมะข้อแรกที่จะเป็นเหมือนยารักษาแผลในใจ คือ อุเบกขาค่ะ อุเบกขาเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นธรรมะของผู้เป็นใหญ่ คำว่าอุเบกขาไม่ใช่ความเฉยเมยหรือการไม่ใส่ใจนะคะ แต่คือปัญญาของการรู้จักวางใจให้เป็นกลาง คือการยอมรับในกฎแห่งกรรม ยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตของคนอื่น แม้ว่าคนนั้นจะเป็นลูกของเราเองก็ตาม ลูกคือมนุษย์อีกคนหนึ่งที่มีกรรมเป็นของตนเอง เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเอง เขามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาเอง เหมือนเราก็เคยเรียนรู้มาก่อน หน้าที่ของเราในฐานะพ่อแม่ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ก็คือการเปลี่ยนบทบาท จากผู้ชี้นำมาเป็นผู้เฝ้าดู เฝ้าดูอยู่ห่างๆด้วยความรัก และความปรารถนาดี แต่ไม่เข้าไปก้าวก่าย หรือพยายามจะเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ การฝึกอุเบกขา คือการฝึกวางความคาดหวัง ที่จะให้ลูกเป็นอย่างที่เราต้องการ วางความยึดมั่นถือมั่น ว่าวิธีของเรานั้นดีที่สุด เมื่อเราฝึกวางได้ ใจของเราจะเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ความทุกข์ที่เกิดจากการแบก ความทุกข์ที่เกิดจากการไม่ได้ดั่งใจ มันจะหายไป เหลือไว้เพียงใจที่สงบ และพร้อมจะเป็นที่พักพิงที่อบอุ่น ให้ลูก เมื่อเขาล้ม และต้องการกำลังใจจากเราอย่างแท้จริง และเมื่อใจของเราสงบลงด้วยอุเบกขาแล้ว เครื่องมือชิ้นต่อไปที่จะใช้สร้างสะพานกลับไปหาลูก คือปิยวาจาค่ะ ปิยวาจา คือศิลปะของการใช้คำพูดอันเป็นที่รัก เป็นหนึ่งในหลักสัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบในมรรคมีองค์แปด พระพุทธองค์ทรงสอนว่าคำพูดที่ดีนั้นต้องประกอบด้วย การพูดความจริง พูดคำสุภาพ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และพูดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ลองทบทวนดูนะคะ คำพูดที่เราใช้กับลูกทุกวันนี้ เข้าข่ายปิยวาจาหรือไม่ เราพูดความจริง แต่เราพูดด้วยความโกรธหรือเปล่า เราพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่เราพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกหรือเปล่า เราพูดด้วยความห่วงใย แต่เราพูดด้วยวิธีการที่สร้างความกดดันหรือเปล่า การฝึกปิยวาจา คือการฝึกเปลี่ยนภาษาของเราค่ะ เปลี่ยนจากภาษาแห่งอำนาจ มาเป็นภาษาแห่งความเข้าใจ จากทำไมไม่ทำแบบนี้ อาจจะลองเปลี่ยนเป็น แม่ว่าถ้าลองทำแบบนี้ น่าจะดีนะลูก ลองเอาไปคิดดู จาก บอกแล้วไม่เคยเชื่อ อาจจะลองเปลี่ยนเป็น พ่อเป็นห่วงนะ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของลูก เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการพูด พลังงานที่ส่งออกไป ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ จากพลังงานที่ผลักไส ก็จะกลายเป็นพลังงานที่ดึงดูด ลูกจะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น เพราะเขารู้สึกได้ถึงความรัก ที่ไม่ได้มาพร้อมกับความคาดหวัง นี่คือหนทางที่จะทำให้เราเป็นพ่อแม่ที่ลูกอยากเข้าหา ไม่ใช่พ่อแม่ที่ลูกอยากเดินหนีค่ะ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทของลูกหรือพ่อแม่ เมื่อมองให้ลึกลงไปในแก่นแท้ของหัวใจแล้ว เราจะเห็นว่าทุกคนต่างก็ปรารถนาในสิ่งเดียวกัน นั่นคือความรักและการยอมรับ ลูกก็อยากให้พ่อแม่รักและยอมรับในเส้นทางที่เขาเลือก พ่อแม่ก็อยากให้ลูกรักและยอมรับในความห่วงใยที่ท่านมี แต่ด้วยช่องว่างของวัย ด้วยทิฏฐิ ด้วยความไม่เข้าใจ เราต่างก็ใช้คำพูดเป็นอาวุธทำร้ายกัน สร้างกำแพงที่หนาขึ้นหนาขึ้นในทุกๆวัน ธรรมะจึงเปรียบเสมือนสถาปนิกที่จะเข้ามาช่วยออกแบบเครื่องมือ เพื่อทลายกำแพงนี้ลง และสร้างสะพานแห่งความเข้าใจขึ้นมาแทน ขันติและเมตตาคือเสาเข็มของสะพานในฝั่งของลูก อุเบกขาและปิยวาจา คือเสาเข็มของสะพานในฝั่งของพ่อแม่ เมื่อทั้งสองฝั่งต่างลงมือสร้างจากฝั่งของตน โดยไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายเริ่มก่อน สะพานแห่งนี้ก็จะเชื่อมถึงกันได้ในที่สุดค่ะ
บ้านก็จะกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือที่ทางธรรมเรียกว่า เขตอภัยทาน เป็นที่ที่เราจะสามารถแสดงความอ่อนแอ โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน เป็นที่ที่เราจะได้รับอ้อมกอดมิใช่คำซ้ำเติม เป็นที่ที่หัวใจของเราได้พักผ่อนอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นในวันเดียวนะคะ มันต้องอาศัยเวลาและความตั้งใจจริง ที่เรียกว่า ฉันทะและวิริยะ คือความพอใจที่จะทำและความเพียรที่จะทำต่อไป ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายเปลี่ยน ถ้าเราเป็นลูกก็เริ่มฝึกขันติและเมตตาในใจของเรา ถ้าเราเป็นพ่อแม่ก็เริ่มฝึกอุเบกขาและปิยวาจาจากฝั่งของเรา พลังงานดีๆ ที่เราส่งออกไป ซึ่งก็คือกุศลกรรมที่เราได้สร้างขึ้น มันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงบรรยากาศในบ้าน และไม่ช้าก็เร็ว อีกฝ่ายหนึ่งจะสัมผัสได้เอง นี่คือการปฏิบัติบูชาที่เราสามารถมอบให้แก่คนในครอบครัว ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในบ้านของเราได้ในทุกๆวันค่ะ
เมื่อเราได้เห็นแจ้งในสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้องแล้วว่า การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้ มีจุดเริ่มต้นที่ใจของเราเอง คำถามต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ แล้วเราจะนำหลักธรรมที่ได้ไตร่ตรองมาทั้งหมดนี้ ไปสู่การปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไร เพราะการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในห้องพระ หรือเวลาที่เรานั่งสมาธิเท่านั้นนะคะ แต่สนามปฏิบัติธรรมชั้นเลิศ คือทุกขณะจิตที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนในครอบครัวของเราเอง พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอว่า ธรรมะของพระองค์นั้นต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ดังนั้นเราจะมาสรุปหนทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ทันที ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ในบทบาทของลูก หนทางปฏิบัติของท่าน สรุปลงได้ในสองคำคือ รับด้วยปัญญา และตอบด้วยเมตตา รับด้วยปัญญาหมายถึง เมื่อใดก็ตาม ที่เราได้ยินคำพูดของพ่อแม่ ที่ไม่ถูกใจ ที่บั่นทอนจิตใจ ก่อนที่อารมณ์จะปรุงแต่งให้เกิดความโกรธหรือน้อยใจ ให้เรามีสติ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วใช้ปัญญาแห่งขันติพิจารณาลงไปในทันทีว่า นี่คือภาษาความรักของท่าน นี่คือความห่วงใยของท่าน เมื่อเราฝึกรับการกระทบนั้นด้วยเกราะแห่งปัญญาเช่นนี้ ใจของเราจะไม่ถูกทำร้าย จะไม่เกิดบาดแผล เมื่อรับด้วยปัญญาได้แล้ว ขั้นต่อไปคือ ตอบด้วยเมตตา หมายถึง แทนที่เราจะตอบโต้กลับไปด้วยอารมณ์ หรือด้วยความเงียบที่เย็นชา ให้เราตอบกลับไปด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ เช่น เมื่อท่านตำหนิว่า ทำไมกลับบ้านดึก แทนที่จะเถียงกลับไปว่า งานมันยุ่ง เราอาจจะลองตอบกลับไปด้วยความนุ่มนวลว่า หนูขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ พอดีวันนี้งานเยอะจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการตอบสนอง บรรยากาศที่ตึงเครียดก็จะผ่อนคลายลงในทันที นี่คือการปฏิบัติที่จะเปลี่ยนกรรมวิบากที่ไม่ดีต่อกัน ให้กลายเป็นกรรมดีที่สร้างความผูกพัน สำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ในบทบาทของพ่อแม่ หนทางปฏิบัติของท่าน สรุปลงได้ในสองคำคือ วางด้วยปัญญา และให้ด้วยเมตตา วางด้วยปัญญาหมายถึง การใช้อุเบกขา วางความคาดหวังที่จะควบคุมชีวิตของลูกลง ยอมรับในกฎแห่งกรรมว่า เขามีเส้นทางของเขาเอง เมื่อเราเห็นลูกกำลังจะตัดสินใจทำอะไรที่แตกต่างจากความคิดของเรา แทนที่จะรีบเข้าไปห้ามหรือสั่ง ให้เราลองฝึกวางใจให้เป็นกลาง แล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่า นี่คือบทเรียนของเขา เราทำได้เพียงเฝ้าดูและให้กำลังใจ เมื่อเราฝึกวางความยึดมั่นในตัวตนของเราลงได้ ใจของท่านจะเป็นอิสระจากความทุกข์ เพราะความไม่ได้ดั่งใจ เมื่อวางด้วยปัญญาได้แล้ว ขั้นต่อไปคือ ให้ด้วยเมตตา หมายถึง การเปลี่ยนจากการให้ในสิ่งที่เราอยากจะให้ มาเป็นการให้ในสิ่งที่ลูกต้องการอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณลูกในวัยทำงานต้องการที่สุดจากพ่อแม่ อาจจะไม่ใช่เงินทอง หรือคำสั่งสอน แต่คือพื้นที่ปลอดภัย คือการรับฟัง และคืออ้อมกอด ดังนั้น การฝึกให้ด้วยเมตตาคือ การฝึกใช้ปิยวาจา เปลี่ยนจากคำตักเตือน มาเป็นคำให้กำลังใจ เหนื่อยไหมลูก มีอะไรให้แม่ช่วยไหม พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ คำพูดเหล่านี้คือทานอันประเสริฐ ที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว แต่มีอานุภาพที่จะเยียวยาหัวใจที่เหนื่อยล้าของลูกได้อย่างน่าอัศจรรย์ และท้ายที่สุด มีการปฏิบัติธรรมข้อหนึ่ง ที่เป็นดั่งหัวใจที่จะเชื่อมโยงการปฏิบัติของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน นั่นคือการฝึกการฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ เราอาจจะคิดว่าเราฟังกันอยู่ทุกวัน แต่การฟังส่วนใหญ่ของเรา คือการฟังเพื่อที่จะตอบโต้ ไม่ใช่การฟังเพื่อที่จะเข้าใจ การฟังอย่างลึกซึ้งคือ การวางความคิด วางทิฏฐิ วางอคติของเราลงทั้งหมด แล้วใช้หัวใจฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังพูด ฟังให้ได้ยินไปถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่หลังคำพูด ฟังให้ได้ยินไปถึงความทุกข์ที่เขาไม่ได้เอ่ยออกมา การฟังอย่างลึกซึ้งนี้ คือการให้ของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้แก่กันได้ เพราะมันคือการบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่า ตัวตนของท่านมีความหมายสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะเข้าใจโลกของท่าน เมื่อใดก็ตามที่ความขัดแย้งกำลังจะเกิดขึ้นในบ้าน ลองให้ใครสักคนหนึ่งเริ่มต้นที่จะหยุดพูด แล้วเปลี่ยนมาเป็นผู้ฟังก่อน ท่านจะพบว่าพายุอารมณ์ที่กำลังจะก่อตัว จะค่อยๆสงบลง และถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน
การเดินทางเพื่อการไตร่ตรองของเราในวันนี้กำลังจะดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้เริ่มต้นจากการมองเห็นกำแพงที่มองไม่เห็น กำแพงที่สร้างขึ้นจากคำพูดและความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน เราได้เรียนรู้เครื่องมือทางธรรมสำหรับทลายกำแพงในฝั่งของตน ในฐานะลูก เรามีขันติเป็นเกราะคุ้มกัน มีเมตตาเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ในฐานะพ่อแม่ เรามีอุเบกขาเป็นโอสถแห่งการปล่อยวาง มีปิยวาจา เป็นเครื่องมือสร้างไมตรี และเราก็ได้ค้นพบว่า เสาเข็มของสะพานทั้งสองฝั่งนั้น จะเชื่อมต่อถึงกันได้ ด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องว่า เราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ที่กำลังเดินทางบนเส้นทางแห่งกาลเวลาที่แสนสั้นนี้ ไปด้วยกัน ท้ายที่สุด ธรรมะทั้งหมดนี้ก็ได้นำเรามาสู่การปฏิบัติอันเป็นรูปธรรม คือการฝึกฟังซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง ฟังด้วยหัวใจที่ปราศจากอคติ ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อที่จะเอาชนะ การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ มันคือเส้นทาง คือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเพียรพยายาม อาศัยความอดทน และที่สำคัญที่สุด ต้องอาศัยความตั้งใจจริง ที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองก่อน ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเริ่ม ไม่ต้องตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา แต่ให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้เราได้พยายามทำความเข้าใจเขาแล้วหรือยัง ทุกครั้งที่เราเลือกใช้ขันติ แทนความโกรธ นั่นคือเรากำลังวางอิฐก้อนแรกของการสร้างสันติสุขในบ้าน ทุกครั้งที่เราเลือกใช้เมตตา แทนความรำคาญใจ นั่นคือเรากำลังรดน้ำให้ต้นไม้แห่งความสัมพันธ์งอกงามขึ้นอีกครั้ง ทุกครั้งที่เราเลือกใช้อุเบกขา แทนความคาดหวัง นั่นคือเรากำลังมอบอิสระอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ใจของเราเอง และแก่ใจของลูก และทุกครั้งที่เราเลือกใช้ปิยวาจา แทนคำพูดที่ทิ่มแทง นั่นคือเรากำลังทอสะพานที่มองไม่เห็น ให้หัวใจของคนสองวัย ได้กลับมาใกล้กันอีกครั้งหนึ่ง นี่คืออานุภาพแห่งธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมอบไว้เป็นมรดกแก่โลก เป็นธรรมะที่อกาลิโก ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ธรรมะเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเครื่องมือแก้ทุกข์ที่ทรงพลังที่สุดเสมอ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอฝากการบ้านทางใจ ข้อสำคัญที่สุด ให้ทุกท่านได้นำกลับไปใช้เป็นเครื่องเตือนสติ เป็นประภาคารนำทางในทุกครั้งที่พายุอารมณ์กำลังจะก่อตัวขึ้นในบ้าน คืนนี้ หรือครั้งต่อไป ก่อนที่จะเอ่ยคำพูดใดๆ กับคนที่เรารักในครอบครัว ลองหยุดถามใจตัวเองเบาๆ เพียง 1 วินาทีว่า คำพูดที่เรากำลังจะกล่าวออกไปนี้ มันจะทำหน้าที่สร้างสะพาน หรือจะทำหน้าที่สร้างกำแพง ขอให้คำถามนี้เป็นดั่งสติ ที่จะคอยเหนี่ยวรั้งใจของเรา ให้เลือกสร้างแต่กรรมดี วจีกรรมที่ดีต่อกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มอบเวลาอันมีค่านี้ เพื่อการไตร่ตรองธรรมและการดูแลใจไปด้วยกัน